มัดรวมสหรัฐและฝรั่งเศส ชาติแอฟริกาฮือคว่ำบาตรเพิ่มยูเรเนียม เสนาธิการแอลจีเรียคุยรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซีย ส่งกองทัพและรถถังรุดช่วยแล้ว จากสถานการณ์ที่ไนเจอร์ประกาศคว่ำบาตรแร่ยูเรเนียมต่อฝรั่งเศส กระทั่งก็มีรายงานอีกว่าไม่เพียงไนเจอร์ หรือฝรั่งเศสเท่านั้นที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นต่อกัน เพราะมีข้อมูลออกมาอีกว่า ชาติแอฟริกาทยอยประกาศโดยเป้าอยู่ที่สหรัฐอเมริกาด้วย โดยล่าสุดมีความเคลื่อนไหวถึงกรณีดังกล่าวเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง Blockdit World Update ได้มีการรายงานถึงผลกระทบของการออกมาหนุนไนเจอร์ว่าฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคมแบ่งเค้กแอฟริกากลางใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ แร่ธาตุอันล้ำค่าอุดมสมบูรณ์มานานหลายทศวรรษ ผ่านบริษัทของรัฐที่ควบคุม อดีตประธานาธิบดีชักชีรักของฝรั่งเศสยอมรับว่าหากไม่ได้ควบคุมแอฟริกาฝรั่งเศสก็จะตกจากมหาอำนาจอันดับสามของโลก ฝรั่งเศสจะไม่อยู่ในประวัติศาสตร์โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม บริษัทเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของฝรั่งเศส โอราโนทำเหมืองยูเรเนียมที่ไนเจอร์ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฝรั่งเศสมีสัดส่วนผลิตไฟฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังงานอื่นๆ โดยใช้ยูเรเนียมจากไนเจอร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่สหภาพยุโรปใช้เมื่อรัฐบาลคสช.ไนเจอร์ผลัดเปลี่ยนอำนาจใหม่ในการโค่นล้มรัฐบาลหุ่นเชิดฝรั่งเศส ก็ประกาศคว่ำบาตรงดส่งออกแร่ยูเรเนียมนิวเคลียร์และทองคำไปยังฝรั่งเศส ทำให้บริษัทเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของฝรั่งเศส โอราโน ตกตะลึง เมื่อฝรั่งเศสและสหรัฐสนับสนุนรัฐบาลหุ่นเชิดไนเจอร์ชุดเดิม จึงมีความเสี่ยงจะถูกรัฐบาลใหม่โจมตีฐานทัพและเหมืองแร่ยูเรเนียมอย่างมากกองทัพแสดงว่าพวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้กับผู้รุกรานและผู้ล่าอาณานิคม ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศสอ้างว่าจำเป็นจะต้องแทรกแซงโดยทหารต่างชาติเพื่อรักษาผลประโยชน์ของจักรวรรดิและปกป้องบริษัทสำรวจแร่ยูเรเนียมของตนที่ไนเจอร์ นายพลซาอีแซงริฮา เสนาธิการกองทัพแอลจีเรียพี่ใหญ่สุดทวีปแอฟริกาได้เดินทางตบเท้าหารือกับพลเอกเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียภายหลังการหารือแอลจีเรียประกาศว่าหากมีกองกำลังต่างชาติรุกรานไนเจอร์ทางแอลจีเรียจะสนับสนุนทางทหารต่อรัฐบาลใหม่ไนเจอร์โดยขณะนี้สั่งเคลื่อนกองทัพรถถังและทหารไปประจำการชายแดนติดไนเจอร์แล้วพร้อมเข้าช่วยทันทีประธานาธิบดีอิบราฮิม ตราโอเรผู้นำบูกินาฟาโซได้มีการประกาศคว่ำบาตรห้ามการส่งออกยูเรเนียมนิวเคลียร์ไปยังฝรั่งเศสและสหรัฐตอบโต้เอาคืนทั้งสองชาติที่แทรกแซงประเทศตนและไนเจอร์เพื่อนรัก รัฐบาลบูกินาฟาโซและรัฐบาลมาลีออกแถลงการณ์ทางทีวีว่าชาติใดส่งทหารไปแทรกแซงกิจการภายในของไนเจอร์จะเท่ากับการประกาศสงครามกับทั้งสองประเทศไปด้วยขณะนี้กองทัพมาลีเตรียมเครื่องบินรบหกลำรถถังออสลีนหนึ่งคัน โดรนสองลำ และทหารมาลีมากกว่า สองพัน นาย ประธานาธิบดีมามาดี ดุมบูยา ผู้นำกินีประกาศว่า ถ้าชาติใดกล้าส่งทหารบุกไนเจอร์ เราจะประกาศสงครามกับผู้รุกรานนั้น และจะส่งทหารไปปกป้องประเทศไนเจอร์